สำหรับในช่วง Ask Adam นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เราสองคนค่ะ ซู่ชิงแล้วก็อาจารย์อดัมจะไปคัดเลือกคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามานะคะ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอังกฤษอย่างไรให้ถูกต้อง และอาจารย์อดัมคนนี้นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นคนตอบคำถามให้คุณผู้ชมได้หายสงสัยนะคะ
ถั่วต้ม
ข้อแรกค่ะอาจารย์อดัมเป็นคำถามที่เกิดจากความรู้สึกของซู่ชิงเวลาที่ได้เห็นหน้าอาจารย์อดัมหรืออยู่ใกล้ๆอาจารย์อดัมค่ะ
คือความรู้สึกแบบไหนครับ
ความรู้สึกที่ว่ากลัวค่ะ Afraid กับ scare ต่างกันตรงไหนคะอาจารย์อดัมคุณผู้ชมถามมาค่ะ
จริงๆ ถ้าเป็นคำว่า afraid หรือคำว่า scared ใช้แทนกันได้นะครับ I'm scared หรือถ้าจะเจาะจงว่ากลัวอะไรก็บอกว่า I'm scared ตามด้วยคำว่า
ค่ะ
of I'm scared of you กลัวคุณนะครับ I'm scared of you หรือ
<laughs> ฉันนึกว่าจะลืมไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่
I'm afraid of you ก็ได้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าเขาถามว่า afraid กับ scared ต่างกันยังไง
ค่ะ
จริงๆ ถ้าไม่เติม d นะครับคำว่า scare กลายเป็นกริยาที่แปลว่าทำให้กลัวนะครับ เช่น I scare ซู่ชิงนะฮะ คือ
จริงค่ะ
อดัมทำให้ซู่ชิงกลัวใช่ไหมครับ
ตลอดเวลาค่ะ
<laughs> นะฮะแต่ถ้ากลับมาที่รูปแบบคุณศัพท์ adjective นะครับ ก็จะมีหลายคำนะครับ จะมี afraid scared fearful แล้วใช้ควบคู่กับ
ค่ะ
of ได้ I'm fearful of spiders กลัวแมงมุมนะครับอดัมเคยบอกมาหลายรอบเลยครับ แล้วยังไม่หายกลัวสักทีนะครับ
ดีเลยค่ะคราวหน้าฉันจะเตรียมแมงมุมรอไว้ที่เก้าอี้อาจารย์อดัมนะคะ
<laughs> มี frightened I'm frightened of หรือแค่
ค่ะ
I'm frightened ก็ได้ I'm terrified terrified อันนี้จะแบบมากกว่า อันนี้แบบกลัวมากๆนะครับ I'm terrified of
ค่ะ
สมมุติ I'm terrified of dinosaurs นะฮะไดโนเสาร์นะครับถ้า
<laughs> เป็นความกลัวที่แบบฟังดูแบบติ้งต้องเล็กๆนะคะ ก็คือการกลัวแบบประหวั่นพรั่นพรึงกลัวแบบขนลุกแบบขวัญหนีขวัญหนีดีฟออะไรอย่างนั้นเลยนะคะอาจารย์ดำ
<laughs> ใช่ครับ อันนี้คือแบบ terrified หรือ horrified ก็ได้ horrified นะครับ อันนี้จะเป็นคุณศัพท์หมดนะครับ จะสังเกตส่วนใหญ่ก็จะลงท้ายด้วย
ค่ะ
d นะครับ afraid scared fearful อันนี้เป็นข้อยกเว้นเป็น fearful ก็คือ
ค่ะ
full of fear เต็มไปด้วยความกลัวนั่นแหละ fearful
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกริยาก็จะเป็น to scare
ค่ะ
He scares me, she scares me, you scare me a lot. <laughs> Frighten นะฮะ เอา ed ออกไป you frighten me หรือถ้าเป็นคำว่า
ค่ะ
fear เนี่ยก็จะบอกว่า I fear แล้วก็บอกสิ่งที่เรากลัวนะครับ I fear spiders โดยที่ไม่มีบุพบทนะครับแล้ว
ค่ะ อ๋อ
I fear ก็เป็นกริยา I fear
ค่ะ
นะฮะ
ทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยคือจะตามด้วย of ซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าเป็นคำนี้ก็คือจะไม่มีคำบุพบทตามมานะคะ
ใช่แค่ I fear ซู่ชิงนะฮะ
ค่ะ Thank you. You should be. I am really scary.
เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องกริยาใช่ไหมคะอาจารย์อดัม adjective แล้วถ้าจะบอกว่าน่ากลัวล่ะคะสมมติอาจารย์อดัมน่ากลัวเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละนะครับ <laughs> ก็อันนี้จะเป็นรูปแบบคุณศัพท์เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นคุณศัพท์ที่แปลว่าน่ากลัวนั่นแหละนะครับ น่ากลัวก็จะต่างกับกลัวนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะมี scary นะฮะ scary you are scary this movie is scary frightening frightening ก็ส่วนใหญ่ก็จะลงท้ายด้วย
อืม
ing ไม่เสมอไป
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้ก็มี scary
ค่ะ
ไม่มี scaring นอกจากจะแปลว่ากำลังทำให้กลัว I'm scaring someone else แต่ว่าถ้าเป็น frightening ก็จะเป็น ing น่ากลัว หรือว่าจะมี spooky
ค่ะ
spooky มี terrifying
อืม
horrifying creepy น่าสยองขวัญนะฮะ ก็มีหลายคำนะครับที่ใช้ได้นะครับ
ค่ะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยมาจากการตอบคำถามความแตกต่างกันระหว่างคำว่า afraid แล้วก็ scare นะคะ ก็คือรวมเป็นชุดคำศัพท์ที่อธิบายได้ถึงอารมณ์ของซู่ชิงเวลาที่เห็นอาจารย์อดัมใกล้ๆระยะประชันชิดแบบนี้ค่ะ
ว่านี่เฟี้ยวเงาะจริงๆ
คำถาม
The top comment on this video is "This is totally bananas," which means this is crazy. แถมลิงชอบกินกล้วยด้วย ดังนั้นต้องขอบอกว่าเป็นคอมเมนต์ที่คมคายจริงๆ Plus, monkeys like to eat bananas, so I've got to say, witty comment, man. นี่นะครับที่เขาเรียกว่า Thailand only. This is what they call only in Thailand.